ถ้าคุณเปิดธุรกิจโรงแรมสัตว์เลี้ยง รับดูแลฝากเลี้ยงน้องหมาน้องแมว จะบริหารยังไงให้ง่ายสะดวกและทันสมัย วันนี้ Aristo Soft มีซอฟต์แวร์ดีๆมาแนะนำครับ โปรแกรมบริหารงาน Petshop สำหรับธุรกิจโรงแรมสัตว์เลี้ยงหรือว่า Pet hotel มาพร้อมกับฟังก์ชันมากมายที่ตอบโจทย์ธุรกิจโรงแรมสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ทะเบียนลูกค้าหรือว่าสัตว์เลี้ยง ระบบสามารถเก็บข้อมูลสัตว์เลี้ยงได้ไม่จำกัด ใส่รูปรายละเอียดและชื่อเจ้าของได้อีกด้วย สอง ระบบทะเบียนห้องพักสัตว์เลี้ยง สามารถสร้างห้องพักได้ไม่จำกัด ใส่หมายเลขห้อง แยกประเภทห้อง และเรทราคาห้องให้แตกต่างกันได้ครับ สาม มีระบบตรวจสอบคิวการเข้าพัก สามารถเช็คสถานะห้องพักว่างได้ง่ายๆ สี่ ระบบการจอง สามารถบันทึกข้อมูลการจองของสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวได้ ว่าเข้าพักที่ห้องไหน วันไหนถึงวันไหน ระบบก็จะสามารถคำนวณราคาได้เลย มีระบบบันทึกมัดจำ ออกใบมัดจำ และใบเสร็จรับเงินได้ด้วยครับ ห้า มีระบบแจ้งเตือนยอดขายประจำวันผ่านแอป Telegram ที่หน้าแคชเชียร์ปิดระบบเมื่อไหร่ ที่มือถือของเจ้าของร้านจะมียอดขายเด้งเข้าทันที นี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับของฟังก์ชันโปรแกรมบริหารงาน Petshop ที่สามารถนำไปใช้กับโรงแรมสัตว์เลี้ยงได้ ถ้าลูกค้าคนไหนมีธุรกิจแบบนี้ ติดต่อ Aristo Soft ได้เลย สวัสดีครับ